สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ เช็ควาล์วของ Toyota ไมตี้ x นะครับ Toyota ไมตี้ x ก็จะเป็นเครื่อง สอง L II นะครับ ซึ่งการเช็ควาล์วของ Toyota นี้ก็จะ เช็คในขณะที่เครื่องร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็คกันเลยครับ ก็สายคันเร่งออกนะครับ เปิดฝาครอบวาล์วนะครับ ครับสำหรับ การปรับตั้งวาล์วของ Toyota ไมตี้ x ก็จะใช้วิธีการ เปลี่ยน spacer ที่รองระหว่าง poppet กับลูกเบี้ยวนะครับ เปลี่ยนความหนา ผมไม่แนะนำให้ ใช้แผ่นชิมนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้แผ่นชิม บางบางท่านก็จะไปใช้ แผ่นทองเหลือง แผ่นทองแดงมาตัดรอง ซึ่งวิธีการนั้นอาจจะทำให้ spacer เนี่ยหลุดออกนะครับกระเด็นออกทำให้เกิดความเสียหายกับ poppet หรือว่า เกิดอาการของวาล์วหยันขึ้นได้นะครับ วิธี ตรวจเช็คนะครับ ให้เราใช้กระดาษจด แต่ละสูบนะครับ เพื่อป้องกันการสับสน แล้วก็ ในการเช็คเราก็จะเช็คได้รวดเร็ว การปรับแต่งก็จะปรับแต่งได้ รวดเร็วนะครับ สำหรับสเปคของเครื่อง Toyota สอง แอล นะครับ เช็คขณะเครื่องร้อน ไอ ดี วาล์ว ไอ ดี จุดสองห้า มิลนะครับ ไอเสียจุดสามห้า มิล จะเช็คในขณะที่ลูกเบี้ยว ตั้งขึ้นก็ได้นะครับ หรือว่าลูกเบี้ยวไม่กดนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวของลูกเบี้ยวตั้งขึ้นเนี่ยก็เรา เราเช็คได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราเช็คได้ ตัวนี้เราจะได้สูบหนึ่งนะครับ สูบหนึ่ง ไอ ดี ไอ ดี สิบเจ็ด สิบเจ็ดไม่เข้านะครับ ใช้สิบห้า สิบห้าเสียบได้นะครับ ตอนนี้ไอเสียไม่ได้นะครับ แล้วก็มาที่ สูบสามนะครับสูบสาม สูบสามไอเสีย สิบเจ็ดหลวม เจ็ดหลวมยี่สิบหลวม อันนี้เป็นไอเสียสูบสามนะครับ เราได้สองตัวละ ถ้าเราหมุนเครื่องสะดวกก็ให้เรา หมุนที่มูเล่นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะ นำเสนอวิธีแข้งเครื่อง การแข้งเครื่องนะครับ สำหรับการแข้งเครื่องนะครับก็แค่บิด บิดกุญแจพอให้เครื่องหมุนนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องยาว แค่นี้นะครับ แค่นี้ ให้เรามองที่ ลูกเบี้ยวด้วยนะครับในขณะที่เราหมุนดูการหมุนของลูกเบี้ยว นะครับ นี่ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ไอเสียสูบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ดูว่ามีสูบไหนที่ได้บ้างนะครับ สูบสองเห็นไหมครับสูบสองได้ สูบสอง ไอ ดี ก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับเช็คไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อย ยี่สิบ ตอนนี้เราก็ได้ ได้สามตัวแล้ว ต่อไปก็ไปแข็งเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเราหมุนเครื่องไป ทีนี้ก็จะได้ ไอเสียสูบสองนะครับ เสียสูบสองกับ ไอดีสูบสี่ แล้วก็เช็คไป ไอดีสูบสี่ได้สิบห้า แล้วก็ ไอเสียสูบสองนะครับ สามสิบห้า ทีนี้ก็จะเหลือสูบสามนะครับ เราก็จะได้ สูบสาม ไอเสียนะครับ สามสิบห้า ทีนี้ก็เหลือ สูบสาม ไอ ดี เดี๋ยวต้องแคงเครื่อง อีกหน่อย สูบสาม สูบสาม ไอ ดี ทีนี้เหลือสูบสี่ไอเสีย สูบสี่ไอเสียได้แล้วนะครับ สามสิบห้า ครับหลังจากที่เรา เช็คระยะห่างของวาล์ว แต่ละแต่ละสูบแล้วนะครับเราได้ค่าเท่าไหร่ แล้วก็มาพิจารณาว่า เราจะปรับ ที่วาล์วตัวไหนนะครับ ครับสำหรับวิธีการ เลือก spacer นะครับ สมมติ ตอนนี้สูบสาม วาล์วเสีย วัดได้จุดห้าศูนย์ จุดห้าศูนย์มิล ผมต้องหา spacer ที่หนาที่หนาขึ้นนะครับ เอามาใส่ ของเดิมของเดิมที่ถอดออกมาก็ วัดได้ สองจุดหกศูนย์ เราก็ต้องเพิ่มเพิ่มความหนาขึ้นอีกเป็น สองจุดเจ็ดห้า เพื่อที่จะทำให้ระยะของ ระยะห่างของวาล์วเนี่ยลดลงนะครับ ก็จะได้เท่ากับจุดสามห้าพอดีนะครับ สำหรับตัวอื่นๆก็พิจารณานะครับถ้ายังชิดอยู่ก็โอเคยังไม่ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องให้เป๊ะๆนะครับ ก็ให้อยู่ในค่าบวกลบ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ หาแผ่น spacer นะครับ หรือว่าถ้าพอหาได้ก็ ก็หาขนาดให้ได้ตามที่ต้องการมาใส่นะครับก็จะเป็นการดีมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปซื้อ ไปหา spacer มานะครับที่ spacer ก็จะมี ขนาดบอกนะครับ สอง สองจุดหก สองจุดหกศูนย์ มิลนะครับ เราก็มา บวกลบ ว่าเราจะ ใช้ spacer ขนาดหนาเท่าไหร่นะครับมาลอง เพื่อให้ได้ค่าตามที่เราต้องการนะครับ วิธีการก็แกะงัด poppet ลงนะครับแล้วก็แค่เอา แกะเอา แผ่น spacer ออกนะครับ เมื่อใส่ spacer ตัวใหม่แล้วเราก็มาตรวจเช็ค ตรวจเช็คให้ spacer เข้าที่นะครับ แล้วก็หมุนดู จากนั้นก็ใช้น้ำมันเครื่อง หล่อลื่นเข้าไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิด ฝาครอบวาล์วตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับปิดฝาครอบวาล์ว จากนั้นก็ไปทดสอบติดเครื่องยนต์นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ